ข้าคือคัมบะดะเป็ดจิโร่ข้าจะมาปราบความเกลือวันนี้แหละ skin ทันจิโร่ต้องเป็นของฉันคนอื่นเขาสุ่มกันยังไงเขาแบบค่อยๆไปใช่ป่ะผมจะกดแบบรัวๆเลยป่ะ non-stop รวดเดียวจบเอาแบบว่าจนกว่าจะได้เลยป่ะไปแบบรัวๆป้าบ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 ข้ามเลยครับ3ใบแล้ว โอเค ซื้อยาคูแล้วคราวนี้ทุกที่ผมเล่นตัวนี้ผมจะรู้สึกว่ามันกากๆนะครับแต่ว่าพอเรามี skin เราอาจจะเก่งขึ้นก็ได้นะจริงป่ะ ผมจะเพื่อนเราผมกำลังไป อุ้ยปุ๊บชึบชึบกลุ่มมันสวยแต่ว่า damage ได้พอฟัน อีกทีนึง เอาหน่อยไปแล้วเปินชึบ ชึบชึบ อุ้ยเชี่ยละลายเลย <laughs> พอเรามี skin เราอาจจะเก่งขึ้นก็ได้นะผมจะได้ดาบแดงแล้วนี่ว่าขอดาบแดงก่อนได้ไหมอุ้ยเดี๋ยวเพื่อนตายหมด งานเข้าแล้วไง ถ้าเข้าตอนนี้ผมว่าเดี๋ยวมันจะหล่อเท่เกินไป เท่เกินไป มันจะหล่อเท่เกินไปมันจะหล่อเท่เกินไปถ้าเก็บหมดมันจะหล่อเท่เกินไป เดี๋ยวมันจะหล่อเท่เกินไปไม่เอาอย่าหล่อเท่ขนาดนี้อย่าอย่าอย่า บ้านะ วันนี้ครับผมก็จะมาสุ่ม skin ทันจิโร่ครับ ตัวโมเดลมันสวยมากเลยนะอันนี้คือท่า warp นะครับ โอ้โหฟันแล้วเป็นแบบสายน้ำปานวาลี ปานตะวันโคตรเท่เท่จัดมาสุ่มกันดีกว่าผมมีอยู่ 17,614 ปองนะครับนี่ผมเผื่อไว้แล้วนะยังไงคือมันไม่หมดแน่ๆถ้ามันหมดนี่มันก็เกินไปนะครับ <laughs> คนอื่นเขาสุ่มกันยังไงเขาแบบค่อยๆไปใช่ป่ะผมจะกดแบบรัวๆเลยป่ะ non-stop รวดเดียวจบเอาแบบว่าจนกว่าจะได้เลยป่ะไปแบบรัวๆปับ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  ปับ กดข้ามเลยครับ ปับ ไปต่อครับ2ใบแล้วครับ2ใบอยู่2ใบอยู่ ไปก่อนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ3ใบแล้วไปกันต่อครับ อุ้ยเชี่ยเยอะนะเนี่ยแพงก็ได้ ใบที่4ยังไม่ออก นี่ผมไม่รู้โดนไปเท่าไหร่นะผมกดเรื่อยๆเลยนะเนี่ย
อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี
ราคาโดนไปเท่าไหร่เราไม่รู้นะ เฮ้ยเดี๋ยวได้แล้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 ว โอเค อ๋อโดนไปเท่าไหร่วะ โดนไป 4,444 ครับ 4,444 ครับคุณผู้ชมเค็มมากเค็มมาก โอ้เค็มจัดๆซื้อยาคูแล้วคราวนี้เค็มมากเค็มมาก นี่มาแล้วปานวาลี ทุกที่ผมเล่นตัวนี้ผมจะรู้สึกว่ามันกากๆนะครับแต่ว่าพอเรามี skin เราอาจจะเก่งขึ้นก็ได้นะจริงป่ะพอเรามี skin เราอาจจะแบบว่ารู้สึกแบบมั่นใจขึ้น พอฟันแล้วมีเสียงน้ำมาด้วยนะ ปังโอ้ยมันอลังการงานสร้างมากทุกคนครับเวลาฟันลงมาเป็นน้ำแบบ น้ำตก เพื่อนเราผมกำลังไป อุ้ยปุ๊บชึบชึบดูมาสวยแต่ว่า damage ได้พอฟัน อีกทีนึง พอเรามี skin เราอาจจะเก่งขึ้นก็ได้นะอุ้ยน่าเล่นมาก ปรับ ปึ๊บกันซีซีปรับปึ๊บปึ๊บชึบหลบชึบ อีกนิดนึง โอ้ยไม่ถึงเอื้อ เอาหน่อยไปแล้วเปินชึบ ชึบชึบ อุ้ยเชี่ยละลายเลย <laughs> พอเรามี skin เราอาจจะเก่งขึ้นก็ได้นะยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยละลายเลยเว้ยหัวใจมาเด้ปึ๊บนี่ไงล่ะชึบชึบ ชึบชึบ ชึบชึบเรียบร้อยโอ้โห ผมจะได้ดาบแดงแล้วนี่หว่าขอดาบแดงก่อนได้ไหมอุ้ยเดี๋ยวเพื่อนตายหมด งานเข้าแล้วไง ถ้าเข้าตอนนี้ผมว่าเดี๋ยวมันจะหล่อเท่เกินไป เท่เกินไป มันจะหล่อเท่เกินไปมันจะหล่อเท่เกินไปถ้าเก็บหมดมันจะหล่อเท่เกินไป เดี๋ยวมันจะหล่อเท่เกินไปไม่เอาอย่าหล่อเท่ขนาดนี้อย่าอย่าอย่า บ้านะไม่อยากโชว์ความเท่ขนาดนี้เลยอ่ะมันเท่เกินไปรู้หรือยังตัวนี้มันเก่งยังไงถ้ารู้แล้วอ่ะทักมาบอกผมด้วยนะครับผมก็ยังไม่รู้นะครับเมื่อกี้ผมกดมั่ว อุ้ยอย่าเข้าตอนนี้มันจะเท่เกินไป มันจะเท่เกินไปไม่เอาเดี๋ยวมันจะหล่อเท่เกินไป ชึบเดี๋ยวมันเท่เกินไปอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นเป็ดอย่าทำอย่างนั้น จบเลยดีกว่า ทีนี้รู้หรือยังครับว่าตัวนี้มันเก่งยังไงถ้ารู้แล้วก็ทักมาบอกผมด้วยนะครับผมยังไม่รู้นะฮะ ตรงแตงตรงแตงแตงตุ้งแตงตุ้งตุ้งตงตุ้งตงตุ้งตุ้งตุ้งตงตุ้งแตงใช่เพลงนี้ปะ มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับกับการรวมพลังระหว่างทันจิโร่และเนซึโกะนะครับเดี๋ยวพี่จะปกป้องน้องเองน้องเนซึโกะระวังโดนซูมพี่บังให้ อย่ามาแย่งการฟาร์มของน้องฉันนะ เนซึโกะระวังพี่วิ่งไม่ทันพี่ขาสั้นพี่ตัวเตี้ย เนซึโกะพี่มาแล้วแต่พี่ขาสั้น พี่วิ่งไม่ทันพี่ตื้บใส่หนึ่งทีชืบสุดยอด น้องเนซึโกะสมแล้วที่เป็นน้องพี่ เวทบูแมน ชึบชึบชึบสุดยอดมากบูเข้ากูโทษที เพลินไปหน่อยลืมตัวเล่นโลมพี่มาแล้ว เอ้ย สุดยอดเลย พี่ไม่ต้องทำหาอะไรเลยน้องโหดเกิน ถามจริงมีพี่ไว้ทำไมเนี่ย พี่อุตส่าห์ไปฝึกวิชามาเพื่อปกป้องน้องแล้วเนี่ย พี่มาแล้ว แต่พี่ไม่ถึง ยา ยาปานยาอ่อน ยา เจ้าอสูรปึ๊บกดวิกใส่ทำไมวะเนี่ย ตรงกลางมีคีปทำข้างล่างดีกว่ามีอสูรแทรกตรงนั้น อสูรข้างแรม แทรกชึบ เฮ้ยจะว่าไปคิวเลนมันเหมือนไอ้นี่เลยนะมูซันมูซัน เราต้องฆ่ามูซันให้ได้ ระวังนะเนซุโกะ พี่จัดให้อุ้ยมันหลบแต่เมื่อไรพี่เล่นให้ พี่เองพี่รับไปเอง ไม่ไหวแล้ว ฆ่ามูซันเรียบร้อยไอ้มูซัน อสูรหินมา เสาหลักวีโร่ ระวังตัวด้วยโอ๊ยกูไม่ไหวแล้วไปก่อน โอ๊ยจะโอ๊ยจะ โอ้เนซึโกะเราโหดมากเลยครับ 6-0 แล้วนะครับ <laughs> มุซันจะหลอยตูดคุณ <laughs> ปานยาออนเฮ้ยชึบ โอ้ยพี่ไม่ไหวโอ้เยอะเหลือเกิน <laughs> ลืมไปกูไม่ใช่แทงนี่หว่า กูเข้าไปใหม่เนี่ย เอาละเดี๋ยวพี่เข้าให้ ปั๊บควรปึ๊บตืบตัวหลังปับชึบชึบอีกทีนึง โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ โดนป้อมตี ออกมาแล้ว โอ้ damage แม่งไม่พอแล้วแม่งแบบล้วงใครไม่ตายเลยว่ะ สโลช่วยเพื่อน เฮ้ยชึบปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ชึบชึบชึบ เจ็บ ระวังนะมันมีคนเข้าหลัง ไอ้มูซันมูซันมันอยู่ตรงนี้ อย่าหนีสิโว้ย ไอ้เจ้าขี้ขาด สุดยอดมากหนูแดกคนไปกี่คนแล้วเนี่ยโหหนูแดกเยอะนะหนูแดกไป15ตัวนะแดกซะเยอะเชียว พี่มาแล้ว ปึ๊บโอ้โหลึกเกิน โอ้โหเกินเอาเกินเอาเกิน มีกูทำไมเนี่ยเนซึโกะถามจริงมีพี่ไว้ทำไม พี่อยากมีส่วนร่วม เรื่องนี้กูเป็นพระเอกนะเว้ย จบไปแล้วนะสำหรับ combo ทันจิโร่เนซึโกะนะครับ เนซึโกะทำ damage ไป 51% ตึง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